เฮ้ยวอลนัทลูกใหญ่มาก พุทราจีน อร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคนมากลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาเก็บของผลไม้ตามทางนะคะเราก็จะพาไปบ้านเพื่อนของบาบ้าด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เห็นไหมคะ เรามาหยุดกลางธารน้ำนะคะธารน้ำหน้าร้อนมันจะแห้งนะคะนู่นก็คือสะพานข้ามนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราตามบาบ้าไปค่ะ ตุรกีนะคะมีผลไม้นะคะ ข้างทางเยอะมากๆเลยค่ะ ก็คนตุรกีก็ คือมันเยอะจนเขา ไม่รู้จะกินอะไรก่อนนะคะ หน้าร้อนนี่ ผลไม้เยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินมาเก็บ ผลของ ต้นแคคตัสนะคะ เป็นกระบองเพชรชนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนมันจะย้อนแสงไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะ ข้างทางเนี่ยค่ะ เยอะมากนะคะ แต่ว่าเวลากินเราต้องระวังนะคะ เพราะว่าถ้าหนามตำเนี่ยมันจะเอาไม่ออกเลยนะคะ เอาออกยากมากมากแล้วก็ มันจะ ทรมานมากๆเลย
You're going to
เนี่ยค่ะบาบาขึ้นไป ตัด เราเป็นแผนกกินนะคะ บาบาหนังมือหนามาก หนามคงตำไม่ได้ ได้ละหนึ่งอัน เตรียมมาเรียบร้อย เราเป็นแผนกชิมนะคะ เดี๋ยวมาลองกินกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง นู่น <laughs> ได้อีกหนึ่ง เดี๋ยวว่าจะตัดให้เราชิมนะคะ เนื้อมันจะแบบ คล้ายๆมะละกอเลยค่ะ แล้วก็มีเม็ดนะคะ นี่คือเม็ดมันเดี๋ยวเราลองชิม รสชาติเหมือนมะละกอ เหมือนมะละกอเลย หวานแบบนั้นเลย ถ้าไปแช่เย็นจะแบบ อร่อยมากๆ แต่ว่า เม็ดแข็งไม่ไหวแล้ว เม็ดแข็งเหมือนเม็ดหินเล็กๆเลยค่ะ ต้องคายออก หรือว่าจะต้องกินมันเม็ดอะ <laughs> เขาไม่ได้บอกเอาไว้อะคนชอบกินกันมากๆเลย มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้มันยังแบบยังไม่ค่อยสุกมากเท่าไหร่ค่ะก็อีกสักเดือนนึงก็คงจะแบบเยอะมากๆคงจะสุกเต็มไปหมด เฮ้ย
Enough.
อ่ะฮะ พอแล้วแหละ ไปไปไป โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านเพื่อนของบาบ้านะคะ ก็ไม่ไกลบ้านนะคะ ไกลนะคะ ดูน่าอยู่มากเลย บ้านติดกับภูเขาเลยนะคะ เพื่อนบ้ากำลังทำสวนอยู่ ดูนะคะ น่าอยู่มาก Merhaba.
Merhaba Ayşe, hoş geldin, gel.
Hoş bulduk. ค่ะ นี่ก็เป็นเลมอนนะคะ แต่ว่านี่เป็นเลมอนคนละพันธุ์กับที่บ้านเฟิร์นค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเต้า น้ำเต้าลาย ดูน้ำเต้าสิคะ เป็นลายเลย ข้างนอกเพียบเลยค่ะ ดู ตรงนี้เป็นลูกพรุนนะคะ เป็นลูกพรุนแบบ พันธุ์ ที่เรากินที่เมืองไทยที่มันเป็น ผลแห้งๆนะคะ มันมาจากพันธุ์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองกินดู หวาน หวานกรอบ อันนี้เป็น ตุรกีเรียกว่าไอว่านะคะ ไอว่า เป็นเหมือนแบบ ถ้าผลสุกแล้วมันก็จะมีสีเหลือง แล้วก็มันจะมีรสฝาดนิดๆ แล้วก็จะมี รสหวาน หน่อยๆ
Nasıl? Güzel değil mi?
อร่อยมาก อันนี้เป็นแบบ
O. This way here.
นี่ มีลำธารเป็นของตัวเองด้วย <laughs> เอาไว้รดน้ำค่ะ
Yeah.
โห เฮ้ยวอลนัทลูกใหญ่มาก ตายแล้ว ใหญ่กว่าที่บ้านแบบ2 เท่าเลยค่ะ วอลนัท
Tamam abi tamam. Vallahi zahmet olacak ya.
หลอด อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ลูกอะไร
Fıstık fıstık.
อันนี้คือต้น ถั่วลิสงนะคะ มีต้นน่าจะเป็น แพรนะคะ อามุด มันน่าจะ หมดฤดูแล้ว นี่ก็จะเป็น เมลอนตุรกีนะคะ อันนี้เป็นลูกพรุนอีกพันหนึ่ง นี่เต็มต้นแล้ว เดี๋ยวเราชิมสักหนึ่งลูก เอาลูกนี้ละกัน เช็ดๆหน่อย อันนี้อร่อยกว่า อันนี้หวานกรอบอร่อยกว่า อร่อยเหมือนกันแต่คนละแบบแต่อันนี้อร่อยกว่า เปลือกมันจะแบบ มันจะบางกว่าค่ะ นี่ก็เป็นพริกนะคะ ฝั่งนู้นเป็นพริก ฝั่งนี้เป็นมะเขือเทศ แล้วก็มีมะเขือยาว มะเขือม่วง นี่นะคะทุกคน นี่คือต้น พุทราจีน เยอะแบบดกมากแต่ว่ามีหนามอะค่ะ เดี๋ยวเราชิมสักหนึ่งลูก ต้องเป็นลูกอ๋อเนี่ย have to be like a brown little bit จะหาลูกที่มันเป็นสีน้ำตาลมันจะหวานเลย อันนี้มีนกกินอ่ะ
Bu ne abi?
เดี๋ยวเราเก็บ ต้องระวังหนามอ่ะ <laughs> โอ้ยอยากได้ลูกนั้นอ่ะ ลูกล่างๆมันยังไม่ใหญ่อยากได้ลูกบนๆเอาลูกนี้ละกันเอาลูกเล็กไปก่อน ลูกเล็กก่อนนะคะ มันเป็นสีน้ำตาลนะ มันจะหวาน เช็ดๆหน่อยอร่อยมาก หวานกรอบ ไม่มีหนอนเลยนะคะ แห้งก็เอาไปต้มน้ำกินได้ ชื่นใจทุกคนหาลูกสีน้ำตาลไม่เจอ เอาลูกเขียวๆ ลูกเขียวก็หวานนะคะเยอะมากคน อันนี้เป็น
Yallah her şey var senin.
ลูกพลับนะคะทุกคน แต่มันยังไม่ได้เนาะ
Fazla olmasa
เนี่ย อีกหลายเดือนเลยค่ะกว่าจะโอเคเนาะ ลูกพลับ อันนี้มันเป็นเลมอนอะไรอะทุกคน เลมอนด่างอะ เหมือนแบบดูสิคะ ใบมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เลมอนด่างเหรอ ลูกก็น่ารักเชียว สีเขียวสีเหลืองสลับกัน เป็นไม้ประดับแล้วก็กินได้ด้วย ดูสิคะ อันนี้พริกหยวกตากแห้งแบบคนตุรกี อันนี้เป็นฟักทองไทยนะคะ ทุกคน อันนี้เฟิร์นให้พันธุ์แกนะคะ ให้แกเอามาปลูก ลองปลูกกินดูนะคะ ดูซิว่าคนตุรกีจะชอบฟักทองไทยหรือเปล่า ส่วนอันนี้ก็เป็น ลูกมะเดื่อฝรั่งนะคะ แต่ว่าเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ทุกคนไม่เหมือนพันธุ์ที่บ้านเฟิร์นนะคะ ข้างในเป็นสีแดงนะคะ ลองชิมดูนะคะ อร่อยมากทุกคน
Ha.
ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย